พี่น้องพบกับช่องบิวตี้ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องขนาดนี้เวลา บ่ายโมงนะคะพี่น้อง มาปูสาดจองหน้าเวทีแล้วแล้ว ปูสาดไว้คักแน่แท้ พี่น้องทางบ้านโคกศรีพี่น้องมาปูสาดแต่เว้นแล้ว
นี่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 เขียนแล้วพี่
เขียนชื่อไว้ก็มีพี่น้อง เบียร์สดแก้ว90เหยือก180บาท นี่บ่
นั่นล่ะ
ร้านใกล้ๆนี่บ่แม่
แม่น
ป๊าดร้านแม่ติ
ร้านลูกสาว
โอ้ป๊าดพี่น้องเอาป้ายเบียร์มา ติดไว้พร้อมเลยพี่น้อง สุดยอด
มันจอกเกินถึง
อันนี้มันจองเกินอันนี้มันเป็นฟอหน้าค่ะ
บ่
แม่นค่ะมันเป็นฟออันหมอลำออกมาร้องเพลงค่ะนั่น
เดี๋ยวเด้อถอยรถขึ้นมากัน
เบิ่งอยู่นั่นนั่นคือบ่เป็นผู้จังซี่
เป็นจั่งใดแม่
เป็นเบิ่งอยู่ในคลิปแหม
เป็นผู้จั่งใดค่ะ
บ่ผู้งามเท่าตัวจริงเด้
เอา อีหลีติแม่ว้า
แม่น
อยู่ในกล่องมันหลาขี้ร้ายติแม่
เบิ่งอยู่ประจำ
แล้วกล่องก็ยังเป็นดำๆ
นั่นแล้ว
บ่ ป๊าดขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวมาทางไหนห้องมันผีแต่เดี๋ยวขนาดแจก
นี่ทางนี้
เดี๋ยวจะมาละลายนึก ของข้าจะ
ขอบคุณค่ะแม่ป๊าดแดดคักแดดแน่
โอ้ยโอ้ยเอาเขาจะบริงานอาชีพหนาที่จอครับ
หนูบ่ค่อยถ่ายคลิปหรอกแม่โดนๆเทื่อได้ถ่ายบ่มีค่อยมีเวลา
กันละโดนๆเห็นเที่ยนึงอะนะ
เพราะว่าบางเทื่อก็มีแต่ช่องอื่นถ่ายหนูครับเพราะหนูบ่ค่อยได้ถ่ายบ่ค่อยมีเวลาแม่ บางเทื่อรถลังก็มาค่ำท่ากางเต็นท์ค่ำบัดนี้ ขนลัง
เอามื้อคืนนี่ได้เล่นอยู่กรุงเทพนำหมู่เพิ่นบ่
บ่ค่ะหนูมานอนพักแรมอยู่วัดนี่ค่ะแม่
โอ้
โอ๊ยอยู่โรงเรียนนี่แหมค่ะ พากันย่างหาเลาะซื้อแนวกินบ่มีหยังมาฮอดเขาเจ้าปิดเบิดล่ะ
ฮอดเดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งเพิ่นก็จะ
มาฮอด4 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มกว่า
บ้านนอกเรา 3 ทุ่มปิด
ร้านมาฮอดร้านค้าปิดเบิดแม่เมื่อคืนนี้
วันนี้มาทำไมเที่ยง
ดีแต่ซื้อของเซเว่นมาไว้
บ้านเดียวกัน
อย่ามาหลอยย้ายสาดกันเด้อแม่เด้อ
มาให้ตัวใหญ่อยู่ติ
โอ๊ยแม่อย่ามาปล่อยต่อ แต่ข้อยย่างเมื่อคืนย่างมาหาซื้อกับข้าวมันก็ยังสิไล่สวบข้อยแล้วแม่
ดูดีดูดีก็ได้กล่องตั้งหลาย
อุ๊ยขอบคุณค่ะอย่าว่าเถาะขี้ร้าย
ที่ดี ดูดีก็ได้ของตั้งหลาย
เอ้าคือโชคดีแท้ได้ไปอั่นกางเต็นท์ให้อุ๋งอิ๋งซั้นดอก
ไม่ทานกับกวนตะกันใช้กับท่านผู้คนไปล่ะ
ขอ ถือว่าบุญหนูเดะแม่
จั่งว่านั่นตั่ว
จักบุญอิหยังมันมาสมพงษ์กันเนาะแม่เนาะ มันบ่ได้คิด หนูก็บ่ได้คิดเดะว่าสิได้กางเต็นท์ให้น้องได้ยกของให้น้องตั้งแต่น้องมามื้อแรกหนูบ่ได้คิดว่าหนูสิได้กางเต็นท์ให้น้องซั้นเดะ แม่นแม่
จั่งว่าโชคดีแท้ผู้ไปกางเต็นท์
แล้วก็จะ แล้วก็บ่ได้ชีวิตหนูว่าสิได้มากางของให้ แล้วก็บ่ได้มาสิมาอยู่แบบนี้ว่าบ่ได้คิดว่าน้องสิมีคนชื่ออุ๋งอิ๋งมาอยู่บนเวทีสาวน้อยแม่ แล้วบ่พาบ่แม่นว่า
เว้าก็แต่กี้ก็บ่ค่อยติดตามเดะ พอ
ค่ะ
ของอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมา เอ้า เด้งขึ้นมาก็เลยเบิ่งมาตลอดตลอดตลอด
ค่ะแม่
ก็บ่ได้นั่นดอกก็อยู่เบื้องหลังเงียบเงียบเบิ่งไป
แม่น
บ่ค่อยได้คอมเมนต์ดอก
ครับ จ้ะ
ผู้ใหญ่กานต์ชัยสิก็บ่ได้คอมเมนต์เลาก็โดนโดน <laughs> มีแต่กดไลก์กดแชร์ให้เพิ่นของผู้ใดก็ได้
<laughs> จ้าแม่ เข้ามาเบิ่งให้ก็เป็นกำลังใจก็ดีใจแล้วแม่บ่ต้องมาคอมเมนต์ก็ได้ ขอแต่เข้ามาเบิ่งก็เป็นถือว่าเป็นกำลังใจคือเก่าหั้นล่ะ
เห็นผู้ใดก็กดไลก์กดแชร์แต่ว่าบ่คอมเมนต์ดอกเบิ่งเงียบเงียบไป
จ้า มื้อแลงคนคือจะหลายเนาะ
สิบ่หลายอยู่บ่
แดดคัก อันนี้คลิปแรกเดะนี่แม่ <laughs> เพิ่งถ่ายคลิปแรกเดะนี่
แม่ได้ออกคลิปติซั้น
แม่นค่ะเพิ่งได้ถ่ายคลิปแรกเดะนี่
เปิดหน้าใส่บ่ติ
นี่ล่ะเบียร์ตกนี่ล่ะตำเบียร์ตก
นี่แหละของหมู่เฮามานี่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูตามไปให้
นี่แหละหมู่เฮาจับขามานี่ล่ะ
เห็นกันผู้ใดเข้ามาก่อนก็กวกเอากัน
จ้า จังว่าปักไม้ย่านรถมันถอยเหยียบนะ
นั่นล่ะรถสิเหยียบอันเก้าอี้นั่นล่ะรถจะเหยียบ เก้าอี้นอน ป๊าดมีแต่คนเพิ่นไปจองไกลเดี๋ยวก็สิได้รื้อออกเดะนั่น
นั่นแล้วก็จังว่านั่น
แม่น เพราะเพิ่นไป อั่น มันใกล้
เพิ่นว่ามันสุดส่ำนั้นไง
แม่นครับเพราะว่ามันใกล้ฟอหน้าโพดเดะนั่น
แม่น
ยังเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยังบ่ทันได้กางเลยพู้น ยังอยู่พู้นอยู่ท่ารถเครื่องปั่นไฟกับรถ อั่น
บ่แม่นสาวน้อยเย่ก็บ่กลับมาเด้นี่
รถพระ ว้าย
มาจากกรุงเทพเลยเด้
ป๊าดคือนำมาไกลแท้
บุญมัน
พู้นล่ะ เดือนมิถุนาพู้นล่ะสิได้กลับลงไปใหม่ค่ะ งานกรุงเทพเบิดแล้ว เดือนมิถุนาจะได้ลงไปใหม่
ลงพักหยังล่ะ
เดือนมิถุนาพู้นล่ะ พวกหนูจะได้ลงกลับไปใหม่ ตอกไว้เดะสาดเสียเดะสาดเสียเดะ อย่ามาหลงย้ายสาดกันเด้อมื้อแลง อันนี้เขียนชื่อหยังน้อคะนี่ สายเมา สายเมาคุ้มโรงเรียนป๊าดห้ามย้าย กรุณาอย่าย้ายศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีว่าซ้ำเนี่ย
พอดีค่ะแม่
เนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่
พอดีพอดีค่ะ
ใส่ละศาสตร์แม่ปะน่ะนี่
ค่ะพอดีพอดี แต่ว่าอันนั้นมันเกินไปโพดค่ะ
ใส่
นี่ล่ะ
เวทีสิฮอดใส่ซั่นเด้
เวทีฮอดนี่ค่ะ
ปาดมันสิบ่ได้แงนสิบ่ได้แงน
ฮอดนี่ ซ้ำเพิ่นตั้งมาน่ะค่ะแม่
สิบ่ได้ยับไปพุ่นสิแม่
มันก็พอดีอยู่ดอกค่ะนี่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ใส่
นี่ฮอดดอก
ใส่ขาด
หนูมากับหมอลำค่ะแม่
โอ้ตั้งเวที
แม่นค่ะหนูมากับหมอลำ
ผู้เต้นนั่นใกล้อุ๋งอิ๋งนี่
แม่นค่ะ
นั่นแม่เบิ่งคลิปดูแม่ได้อยู่อ่ะมีสองคนอยู่ข้างกันน่ะ
ค่ะหนูบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแม่โดนๆเทื่อหนูจะได้ถ่ายคลิป
เพิ่นไปถ่ายเพิ่นสัมภาษณ์ตัวแม่สองคนนั่นแม่ที่เต้นเวลาเนี่ยตึงแต่อุ๋งอิ๋งลงแม่แม่เบิ่ง
ค่ะ จ้าแม่
เออเนี่ย
อันเวทีชุดนี้พอดีแม่นบ่
แม่นค่ะ
อันนี้นั่นน่ะเนาะ
เห็นอยู่ดอกแม่บ่ได้แงนดอกมันก็เห็นอยู่
อันคนน้อยอยากเบิ่ง เดี๋ยวมาหม่องนี้เอามาหม่องนี้
นี่ยังมานี่ก็ได้แม่
เอาของยายผืนใหญ่เด้ของยายผืนใหญ่
กันว่าหันละ
อันนี้เด้อันนี้เด้
จองไว้เด้แม่จองไว้เด้มันจะบ่มีหม่องนั่งป๊าดเขียนไว้พร้อมสายเมา
ใส่นี่
ฟ้าวจองเด้อค่ะมันจะเสียก่อนเด้ศาสตร์
เข้าหอผืนบ่ได้สารหนึ่งสองสาม
ฟ้าวจองเด้อแม่อยู่สอดแจ้งเด้
จ้า
จองข้างหน้านี่ต้องอยู่สอดแจ้งเด้
แจ้งคนละ
ถ้าเห็นกลับก่อนค่อย
ของแม่แม่เธอวังหันล่ะนี่แม่นุ่งเสียดำมัน
บ่ค่ะ
แม่น
ต้องอยู่สอดแจ้งเด้
น้ำเธอตลอดนี่ของแม่เธอนั่นล่ะ
เราหูจักเบิดแม่เอาแล้วเจ้าขึ้นคือหูจักเขาหมู่ข่อยเหรอเบิ่งในนั่นเนาะผู้นั้นผู้นี้เพิ่นหูจักหมด
แม่น
เอาเบิ่งดีๆ
เราพามาแต่3 โมงคุณแม่
ปาด มาแต่เช้าแท้ ตอกไว้เด้อค่ะสาจะปิวเด้ นี่ ฟังนี่ก็จองเต็มหมดแล้ว เขาเจ้าคือเอาเปมาเต็งจังซี่บ่ย้านรถเหยียบบ่นี่ฮึ รถเหยียบแท้เด้น่ะ
สัญลักษณ์เขาเจ้าผู้ใดบ่ ก็ได้แนวมาเขียนเอา เพิ่นเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ มันจำบ่ได้ ถ้าแม่จำบ่ได้
เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ไว้แม่
อยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนมีอันนี้กินไหมกินข้าวกินไหม
ไม่หนูมาอยู่นี่แล้วค่ะ ใช่ เมื่อคืนนี้บ่ได้มีหยังกินเลยเดะหนูย่างมานั่น มาซื้อปลาหมึกกับอันนั้นไปกิน
ลาบ้าน
มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
บ้านโตอยู่ทั้งบ้านท้องที่เกิด
ไม่ หนูอยู่มุกดาหารค่ะ
พี่เอาว่ามันอยู่คน
แม่นค่ะ
บ้านเดียวกันครับพระเอกโบ
ทางนี้
หนูมากับหมอลำค่ะแม่
เขารู้อยู่ว่าหมอลำว่ามันอยู่บ้านทางนี้
บ่ค่ะ
เดี๋ยว
หนูอยู่มุกดาหาร มาไกลกว่าหมู่แล้ว มีจังหวัดหนูที่มาอยู่กับหมอลำคนเดียวนี่ล่ะ
เออ
แม่นค่ะ จังหวัดมุกดา
คู่กันน้ำโตเด้ คู่เต้นคู่กัน เต้นอยู่ข้างอุ๋งอิงอันที่สองคนเขาเจ้าสัมผัส
พี่ป๋อมแป๋มน่ะบ่ ผู้ใดคะ
ปอมแปมผู้หญิงกับผู้คือกันกับโตนี่นะ
อ๋อ นางไปนอนอยู่วัดค่ะ
บ่จะว่าคนบ้านเดียวกันบ่
บ่ค่ะ คนละบ้านค่ะ แดดคัก
สิไปหับหลานหน่อยเลิกโรงเรียน
อุ้งอิงไอ้พักอยู่ตีนพูนบ่
บ่ น้องไปออก
อุ๋งอิงอยู่บ้านตาดอยู่ตีนภู
น้องอั่น
อยู่อัน
น้องพักอยู่ไสเกาะบุ
พักอยู่อันรีสอร์ททางเข้าบ้านตาด
แม่น ปกตินางสิมานอนอยู่บ้านพี่หมอนอิง
เห็นอยู่เห็นเราไล่อยู่ ผู้มันอิงแล้วแม่เราไปหับก็
แม่นค่ะมีแต่
ลุงหันแม่เราไปหับกลับบ้านเราเพิ่นก็อยากนอนเนาะท่านไปอาจจะไม่ได้นอนเต็มที่นะเขาจะเลยพักผ่อนอยู่
แม่น พี่หมอนอิงอยู่บ้านเลาใกล้ใกล้หนึ่งนี่ อยู่นี่
เออบ้านเราอยู่นี่ล่ะรู้จักอยู่
แดดคักหนูไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวแป้งมันจะบ่เข้าหน้ามื้อแลง โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิวตี้ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงนี่อย่าลืมมาให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ